สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาวก็มาส่งมอบอนัดเจอลูกค้าที่สนามบินแล้วนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตัวนี้มาส่งมอบรถ Everest Trend นะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะคะ มาถึงสถานที่แล้วค่ะ ตอนนี้ลูกค้ามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ลูกค้า เจอสาวกับช่องทางไหนนะคะ เดี๋ยวมา ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่วัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ นี่เจ้าของรถตัวจริงอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สาวรบกวนสอบถามนิดนึงนะคะ พี่วันอยู่ที่ทำงานที่ไหนคะ
อยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านโฮ่งค่ะ
อ๋อตำบลบ้านโฮ่ง
ค่ะ จังหวัดลำพูนค่ะจังหวัดลำพูนค่ะ
เทศบาลจังหวัดลำพูน ฮะ อ๋อค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ เจอเจอเจอกับสาวในช่องทางไหนคะพี่
ยูทูบค่ะช่องทางยูทูบเห็นน้องสาวเขารีวิวแต่งรถแบบสวยมากค่ะเลยชอบค่ะค่ะ
YouTube ช่องทาง ค่ะ อ๋อเลยชอบเลยสั่งซื้อจองออนไลน์นี่พี่
เลยสั่งซื้อค่ะ
รถราคาเป็นล้านเนี่ยค่ะพี่พี่วันคิดว่าน่ากลัวไหมคะจองออนไลน์
ไม่ไม่น่ากลัวเลยค่ะเพราะว่าค่ะ
ไม่น่ากลัวเลยโอนเงินจองเข้า
ค่ะใช่
ที่ไหนคะบัญชีบริษัท
เข้าบัญชีของบริษัทเลยเพราะว่ามีค่ะ
โอนเงินดาวเข้าบัญชีบริษัทเลยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชุดแต่ง
ค่ะ เราไม่ต้องถือเงินสดไปค่ะ
ไม่ต้องถือเงินสดไปยังไม่ได้เจอกันนี่มาเจอกันครั้งแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่
เจอกันทาง
<chuckles>
YouTube ก็สั่งแต่งสั่งเหมือนอาหารตามสั่งอะค่ะสั่งแต่งได้เลยว่าอยากได้แบบไหน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อยากได้ชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ตอนนี้สาวก็จัดให้
ค่ะน้องสาจัดให้ <chuckles> ค่ะ
หล่ออยากได้แบกลายไหนก็จัดให้ตามนั้นเลย ดูแล้วถูกใจไหมคะ
ค่ะ ถูกใจค่ะ
ถูกใจ เดี๋ยวฝากให้ทางลูกลูกลูกค้าทุกท่านได้ได้ได้ทราบว่า จองออนไลน์น่ากลัวไหมคะ ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยค่ะไม่น่ากลัวเลยค่ะ
ไม่น่าไม่น่ากลัวเลยเนาะสาวมีตัวตนจริงนะคะ
ค่ะใช่ ค่ะใช่ อะไรนะ
Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ
ฝาด ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
มามาจากมาไกลมาจากจังหวัดปทุมธานีมาส่งมอบ
ค่ะบริการดีมากค่ะ <chuckles> ค่ะบริการดีมากถูกใจ
บริการดีไหมคะถูกใจอวยพรให้น้องหน่อยค่ะว่ายังไงมั่ง
ค่ะขอให้ขายรถได้อีกหลายๆคันเลยนะคะเนาะค่ะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
บริการดี <chuckles> ค่ะ
ค่ะก็คือได้ถูกใจและของแต่งครบถ้วนตามที่ตกลงกันไว้เนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาส่งมอบอ่ารถให้ลูกค้ากันนะคะก็เดี๋ยววันนี้ก็สัมภาษณ์กันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวสาวขอให้รถคันนี้ก็คือขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางก็ขอให้พี่วันขับขี่ปลอดภัยและครอบครัวทั้งครอบครัวขับขี่ปลอดภัยนะคะแล้วก็การงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่วันเดี๋ยวยังไงเรามาส่งมอบให้รถลูกค้ากันก่อนนะคะแต่นี่เดี๋ยวมาอธิบายตัวรถแล้วก็ให้ลูกค้าเซ็นรายละเอียดก่อนนะคะ
ค่ะ